ครับ สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้พามาเบิ่งเจ๊แอลครับ เพิ่นปั้นก้อนแหนมครับ ทำแหนมหมูครับ ทำแหนมหมูคือเก่าครับ มื้อนี้บ่ได้ไปหาเห็ด บ่ได้ไปหาหน่อไม้ดอกมื้อนี้ บ่ได้ไปฮั้วไปสวน มื้อนี้เพิ่นเฮ็ดแหนมครับ มื้อนี้เพิ่นได้ออเดอร์ครับ ได้ทุกวันแหละครับ เพิ่นว่าได้คู่มื้อคู่มื้อแหละ แต่ว่าทำไปวันละเล็กละน้อยครับ ตามกำลังตามแฮงเพิ่น เพิ่นว่า ตอนนี้เพิ่นกำลังปั้นแหนมอยู่นะครับเนาะ ปั้นให้เป็นก้อน พอสักพักเสร็จแล้วเพิ่นก็จะมาห่อด้วยใบตองครับ เป็นแหนมห่อใบตองนะครับเด้อ สูตรโบราณครับ ของเจ๊แอลนะครับ อันนี้ผมขออนุญาต นี่แบรนด์เพิ่นกำลังปั้นนะครับ นี่ครับ อันนี้คือผสมเรียบร้อยครับ ใส่สูตรผสมเรียบร้อยแล้ว อันนี้เจ้าของแบรนด์เพิ่นนะครับเนาะ เจ๊แอลครับ เพิ่นกำลังตั้งหน้าตั้งตาปั้นอยู่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ อนันต์ ออนทัวร์ครับ สวัสดีครับ